น้ำใสมาก ใสกว่าหน้าอีแก้มอีกใสกว่าหน้าอีแก้มอีกดูหน้ามันสิ
ขอโทษค่ะ มีนกด้วย
เขาพับเป็นช้างไม่ใช่นก
อ๋อ
มันดูยังไงเหมือนนกวะ
ก็นึกว่านกกะอยู่ข้างบน
เนี่ย มีหูมีงวงนะ
ขนมปังหน้าหมูแต่มึงอะมันหน้า อ่า
รัก
อ่า
รัก
君の虜になってしまえばきっと。
รัก ขอดินน้ำชาก่อนเพื่อความแบบพร้อม มันต้องแบบค่อยๆลีน
อุ้ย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  เย
เย้
ทุกค้ น
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สุราษฎร์สุราษฎร์ธานีเรามาที่ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดนั่นเอง
Yeah
จุดจำหน่ายบัตรค่ะ
พี่คะแล้วอย่างอันเนี้ยมันมีบัตรแบบไหนบ้างอะคะ
ของเรามีสองแบบนะคะ เข้าไปเดินชมเล่นน้ำก็คนละสามสิบบาท
สามสิบบาทค่ะเล่น
อืม
แล้วก็ถ้าต้องการรับแบบครบทุกอย่างก็คนละเจ็ดสิบบาท
น้ำ
คู่เซาคู่ซีมาทั้งทีเราก็ต้องเอาบัตรครบทุกอย่างไปเลยไหม
ก็ต้องเจ็ดสิบเท่านั้น
เออ เท่านั้น
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะทุกคนซึ่งแบบข้างในต่างจากข้างนอกมากเพียงแค่ไม่กี่วิ่นาทีเอง
ใช
ความร้อนหายไปความเย็นเข้ามาพูดเลยนะ แล้วดูสิ ต้นบอนต้นใหญ่มาก ที่ที่เรากำลังจะไปมันคือป่าต้นน้ำ
ใช
และป่าต้น่น้ำเนี่ยก็หมายถึงแหล่งธรรมชาติแหล่งน้ำที่มันอุดมสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยถึงแก้ม
ใช่เป็นต้นกำเนิดของน้ำที่สะอาด
Yes sir ใช่
น้ำใสมากอย่างกับน้ำสระแต่ไม่ใช่นะนี่เชื่อไหมว่าน้ำใสจริง
น้ำใสมาก จุ่มเลย
ลองดู
ดู เห็นหน้าฉันไหม และตอนนี้เราก็ยืนอยู่ตรงธารธาราน้ำใสเย็นมองเห็นปลาเป็นๆ น้ำใสมาก ใสกว่าหน้าอีแก้มอีกใสกว่าหน้าอีแก้มอีกดูหน้ามันสิ
ขอโทษค่ะ เราไม่ควรเสียงดังนะทุกคนเราก็ไม่ควรผลักกัน
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับมาลงเรือใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
อ่าถ้าจะมาลงเรือตอนนี้เราก็ขอบัตรคืนเลยนะครับเราไม่จำกัดเวลานะครับไม่จำกัดลำเรือคุณจะไปกี่คนก็ได้นะครับ
เล่น
แล้วอย่างนี้สรุปมึงพายเนาะ
ใช่กูพาย
พายพายเป็นเนาะ
พายไม่เป็นพายไม่เป็น
เอา พี่คะพายพายให้หนูหน่อย
อ่าโอเคครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะเป็นคนพายให้ก็ได้นะครับ
สวัสดีจ้า พายเก่งนะหนังทาสหนังทาสชาติที่แล้วก็พายเรือให้ฉันแบบนี้แหละ
เลิกบูลลี่ค่ะ มือไม่พายอย่าเอาเท้าลาน้ำ
ระยะทางของเราที่ให้นักท่องเที่ยวพายไปก็คือกิโลครึ่งนะครับผมไปกลับก็สามกิโล
ค่ะ
เดี๋ยวโค้งข้างหน้าเราก็จะเจอสตอยักษ์นะครับ
สตอที่เราไว้กินกับกุ้งผัดสตอเหรอ
ครับเราเราพูดเป็นเรื่องล้อเล่นคือเราเข้ามาในป่าแล้วก็จะเจอสตอยักษ์นะ
อ๋อ
อ๋
ครับ
อ๋อพูดเป็นเรื่องล้อเล่น
อ พูดเป็นเรื่องล้อเล่น
<laughs> แต่ไม่ได้ล้อนะครับเดี๋ยวจะเจอจริงๆ
อ้าว
อ้าว
แล้วสรุปมันเรื่องจริงหรือเรื่องเราหนูงงเลย
เรื่องล้อเล่นวะงง ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าหน้าผา แต่อันเนี้ยเขาเรียกว่าหน้าเหี้ยเหี้ยเหี้ย
อ่ะทุกคนแล้วเราก็เข้าไปเที่ยวป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดกันเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะ
บ้านน้ำราด เดี๋ยวเนี้ยข้างหน้าของเราเนี่ยก็คือมีร้านขายน้ำ
เออร้อนเอาอะไร
น้ำเขียว พี่แก้มมันสูงเนาะหนูแบบมองไม่เห็นแล้วมันหยิบอะไรให้ ซื้อไก่เสร็จแล้วนะคะแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยเราจะต้องไปเข้าในตัวเมืองสุราษฎร์เพื่อไปที่พักค่ะ
อ๋อ เฮ้ย
ไปกันดีกว่า เย้ถุงแก้ม
ในที่สุด
ในที่สุดนะคะตอนนี้เราก็อยู่กันที่ เอส ยี่สิบสอง Hotel
ยี่สิบสองจ้า
เพราะว่าที่นี่เป็นโรงแรมที่ดีที่สุดในสุราษฎร์เลยนะ
เบอร์นั้นเลย
เบอร์นี้เลยมากับฉันนันๆทั้งทีมันก็ต้องมีความแบบลักชูแอปแอปลักชูแอปแอป
ป่ะ แหละ
ห้องเริ่มต้นจะเป็นห้อง standard นะคะ จะมี standard double room เป็นเตียงเดี่ยวค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
standard twin room เป็นเตียงคู่ค่ะ
อ
อื
ห้อง
่า
ม
superior
อ่า superior
อ่า superior เป็นเตียงเดี่ยวแต่ว่าเป็นเตียงใหญ่
superior เตียงเดี่ยวแล้วก็ superior เตียงคู่ค่ะ
อ๋อ
อืม
แล้วก็จะมีห้องสำหรับครอบครัวนะคะ จะมีห้อง deluxe corner room ค่ะ
ดีละคอน
แล้วก็ห้อง luxury room ค่ะ
กูอยากนอนห้อง luxury
งั้นหนูนอนแบบเบาๆ superior ละกัน
พี่แอนคะอย่างแบบโรงแรม เอส ยี่สิบสอง Hotel เนี่ยเขามีแบบมาตรการป้องกันโควิดยังไงบ้างเอ่ยแถวนี้
มาตรการป้องกันโควิดก็คือลูกค้าที่เข้าพักที่โรงแรมอะค่ะ ก็คือก่อนเข้าพักก็คือจะต้องมีผลยืนยันการตรวจโควิด หรือไม่ก็การฉีดวัคซีนค่ะ
อื ม
อ๋อ
แล้วก็จะต้องตรวจวัดอุณหภูมิด้านหน้าก่อนเข้ามาในบริเวณโรงแรมการทำความสะอาดก็คือทุกๆสองชั่วโมงค่ะหมายถึงในบริเวณส่วนกลางนะคะ
เราก็เรียบร้อยแล้ว แต่ว่า โอ้ เรียกได้ว่าสะอาดมากๆเลยนะทุกคนสำหรับใครที่จะมาเที่ยวเนี่ย
อืม ยังไงก็ไม่ตุ๋ยไม่ตุ๋ยแน่นอนนะช่วยผักกูด้วยดิเออ
เออ เออเออเออเอาไปเฮ้ย
ความรักชูนี้ค่ะแก้มจ๊ะไปเอาชามาให้นันๆหน่อยจ้า
เลิกเลิกเลิกเฮ้ยมีนกด้วย
เขาพับเป็นช้างไม่ใช่นก
อ๋อ
มันดูยังไงเหมือนนกวะ
ว่าหนูว่านกอะอยู่ข้างบน
เนี่ย มีหูมีงวงนะห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องที่เตียงนุ่มมาก
นุ่มไหม ไหนแกล้งแกล้งยกสิ
เตียงมันสบายสุดๆไปเลยแล้วก็ตอนนี้เราก็จะมาดูห้องของถุงแก้มบ้างนะคะ
มาเฮ
ลอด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 ้ลอด
ย ก็คือจริงๆอ่ะมันไม่จำเป็นต้อง luxury ขนาดนั้นก็ได้ปะ superior ก็เลิศอยู่นะทุกคนดูความสบายของมันนะเนี่ยคือฉันเป็นคนตัวสูงมากใช่ปะแต่ก็สามารถนอนได้แบบแผ่แบบเป็นปลาดาวได้เลยอ่ะ
อืม คือที่นี่เขาเตียงนุ่มทุกห้องเลยเนาะ
แล้วก็งูสั่น
ดู ตอนนี้นะอีถุงแก้มเราก็มานั่งอยู่ที่ห้องอาหาร number ยี่สิบสอง เป็นที่เรียบร้อยแล้วในบรรยากาศในร้านก็คือเขาเรียกว่ามีความเป็นแบบโทนอุ่นๆ
เออ warm light warm light
warm warm แต่แอร์ก็จะแบบเย็นๆหน่อยให้ความ feel แบบผ่อนคลาย
เรามาดูไหมว่าเราสั่งอะไรมาบ้าง
ฉันชอบกินอันนี้มากก็คือขนมปังหน้าหมู
ขนมปังหน้าหมูเออ
อันนี้เมนูรสที่หล่อนชอบ
อ๋ออันนี้ก็แกงส้มกุ้งป่ะแกงส้มกุ้งผักรวมผัดเห็ดรวมกุ้ง
แกงส้มผักรวมใช่อย่างแหละ <laughs>
ปลากระพงผัดฉ่ากูเก่งไหม
ปลาพงผัดฉ่าแล้วก็ใส่ก็คือยำรวมทะเลถุงแก้มปกติอะที่เราไปแบบร้านอาหารทั่วไปใช่ปะแต่วันนี้ feel feeling มันเปลี่ยนเราก็ต้องมีความแบบเชิดอกขึ้นเชิดหน้าขึ้นค่อยๆมีความแบบตัก
กูเก่งไหม อะไร local local แล้วยังไง รักชูมาก หนูกินกุ้งทั้งตัวเลย
Delicious Delicious มึงรู้ท่าดูดน้ำสไตล์ผู้ดีแบบกูนะ
ขนมปังอะหน้าหมู แต่มึงอะมันหน้า อ่า
รัก
อ่า
รัก
君の虜になってしまえばきっと。
รัก
เผ็ดค่ะ มึงกูซดน้ำแล้วแบบเผ็ดจริง กินเข้าไปเผ็ดเนาะ น็อกไหม
ดั่งคำที่พี่ติบอก เผ็ดลึก เผ็ดลึก
เผ็ดลึก คนใต้ที่ชอบกินอะไรที่แบบเจ้มจนนะ คือเลิศมากที่นี่
นอกจากนั้นอาหารเช้าที่นี่ก็คือดีมาก เขาจัดมาให้เป็นแบบไลน์บุฟเฟ่ต์มีอาหารให้เลือกหลากหลายเมนู ถูกใจนักท่องเที่ยวแน่นอน และที่สำคัญนะ ก็คือสะอาดและรสชาติก็อร่อยด้วย
แต่มึงติดของหวานกูอยู่นะ
ได้ เดี๋ยวของหวานก็ต้องไปกินเหมือนกัน กูจะพามึงมาปิดทริปที่นี่ ร้านน้ำชา ให้เรานั่งชิวๆเว้ย
เฮ้ย
ชื่อว่าร้านน้ำชาเจ๊จอย
จีจอย
เมื่อกี้เราไปโรงแรมเราได้ความรักชูละ
รักชู
เรารักชูละ เรามาที่เราก็ชิวๆไปเลยสิคะ
สวัสดีค่ะแม
สวัสดีค่ะสวัส
สวัสดีค่
่
ดีค่ะ
ะ
มีอะไรแบบว่าแนะนำไหมคะ
ใช่
มี corn dog ด้วยนะไฮโซ
อุ้ยโล
นะว่า
สไตล์เกาหลีใช่ปะ
โอวันตินดิบดีกว่า ขนมปังอบไอ้น้ำ
เอานมเย็นค่ะ นมชมพู โอเคแล้วถ้ามาร้านน้ำชาเจ๊จอย เราจะ ฉันรู้แล้วต้องสั่งอะไร
อะไร
ก็ชาเจ๊จอย คุณแม่ค่ะ
เจจอยหนึ่ง
ที่นี่เปิดปิดเวลากี่โมงเท่าไหร่ยังไง
ห้าโมงถึงสามทุ่มอยู่
เปิดห้าโมงถึงสามทุ่มเหรอคะ
ถึงสามทุ่ม
ค่ะ
ของมาเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นชาเอยขนมที่ถุงแก้มใฝ่ฝันเออเดี๋ยว
เอ อสังขยาทำเอง
เดี๋ยวต้องชิมว่ารสชาติของเจ๊เจ๊จอยน้ำชาอย่างเงี้ยฉันชอบมากที่ใต้จะมีน้ำชาแบบเนี้ยร้อนๆทุกร้านที่ว่าบอกว่าอย่าไปจับนะ
ฝีมือเจจอย เออ เออ
มันร้อน
ทำไมอ่ะ ไหนมึงจับสิ ร้อนจริงไหม
อ๋อ
ร้อนจริงไหม
ร้อน
มึงร้อนเหรอ
เออขอดินน้ำชาก่อนเพื่อความแบบพร้อม มันต้องแบบค่อยๆลีน
อุ้ย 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 มันนัว
ชาเจจอยเด็ดมากทุกคนแพ้ original
รสชาติที่ฉันใฝ่ฝัน
เราอยู่ แต่ว่ายังไงเนี่ยวันนี้เราจบทริปที่นี่แล้วนะคะ ก็คู่เซ้าคู่ซี้วันนี้ฝากไปนะคะ ลากับบรรยากาศแบบสวยๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าพวกเราเนี่ยตั้งใจทำทุกคลิปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยกระดิ่งมีก็กดกดกดแล้ววันนี้ก็คู่เซ้าคู่ซี้
กดไลค์กดแชร์กด subscribe คู่สี ขอลาไปก่อนนะคะ
ไปแล้ว
อยากกินแล้ว
บ๊าย
อยากกินสังขยาทำเอง อีนั้นเปิดประตูให้หน่อย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
อุ้ยน่ารักจังเลย
Happy birthday to you เย้
รู้ได้ไงอ๋อวันงานแล้วก็รวยรวยรวย
อายุ เออ อืม อืม
ขอบคุณค่ะ
เอ ยังไม่หมดนะ มีของขวัญด้วยแต่ว่ามึงต้องหลับตาก่อน
เอาดีๆแกงหนึ่งแกงหนึ่ง
ใช่ ไม่แกง ไม่แกงจริงๆ เพื่อความชัวร์เราก็ต้องแบบว่าใส่แว่นไว้ มึงห้ามมอง มึงห้ามดู
ใช่ไหม
มานี่เออเข้าไป ไม่เก่ง พร้อมนะ หนึ่ง สองสาม สวยไหม
อะไรอ่ะ
ซื้อแว่นให้
ใช่หรอ
ใช่ มึงกรีดอะไรเอ่ย
อุ้ยน่ารัก
มึงลืมตามาเห็นกระจกแล้วกรีดอะไรเอ่ย งงมากหนูบอกอ่ะลืมตาแล้วมันกรีดหนู
ไม่หนู
จะบอกว่า
ในใจคิดว่าอะไรรู้ป่ะอีเดียวเอาแบบรู้เลยว่าแบบเข้ามาในห้องน้ำรู้ว่าเอางูมาใส่ตรงอ่างล้างหน้าตายเลยนะ
น่ารักน่ารักนะ love love